ลำปางโต๊ะจีนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จัดงานให้กับราชภัฏนะครับ เป็น คืนที่2แล้วนะครับ ราชภัฏจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้เป็นว้าวเจอนางฟ้าด้วยโบกมือให้นะโบกมือให้กล้องหนะครับ สวยมากเลยนะครับ วันนี้นางฟ้านะครับ ลงมาอยู่บนดินกับเรานะครับ ครับ วันนี้ นะเป็นการจัดงานของ คณิตศาสตร์นะครับของ น้องๆราชภัฏลำปางนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มุมนู้นนะครับก็เป็นมุมของ กลุ่มของนางฟ้านะครับ วันนี้นะครับจะมีการโชว์พิเศษนะครับ มีการโชว์ เต้นลีลาศนะครับ ตรงลานข้างหน้านะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนก็มีความเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ลานกันนะครับ ดูกลุ่มนางฟ้าสักหน่อยนะครับนี่ครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ <laughs> เสื้อเขียวนั่นน้องๆนะครับ ทีมงานลำปางโต๊ะจีนนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นฟอร์นะครับ ฟอร์สำหรับเต้นลีลาศนะครับ ครับ ตรงนี้นะจะเป็นฟอร์เต้นลีลาศนะครับ แล้วก็ ข้างบนก็จะเป็น นะครับ ลองซูมดูใกล้ๆนะครับ โลกแห่งเทพนิยายนะครับGoodbye Senior นะครับ ของแมทช์ ครับ ครับนี่ก็เป็นโต๊ะ VIP นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ครับ อาหารวันนี้ก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับ รับรองได้ครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงมืออาชีพนึกถึงเรานะครับลำปางโต๊ะจีนนะครับขอบคุณมากครับ